ทำกำไรแอปช้อปปิ้งจ้าเราไม่ต้องแพ็คของส่งของขายของบ่ต้องมีหน้าร้านจ้าบ่ต้องลงทุนเนาะแอปขายสินค้าให้เราแล้วแบ่งกำไรให้เราอัตโนมัติ เราไม่ต้องแพ็คของส่งของขายของ เราใช้แค่เวลาว่างกับมือถือจ้าไปช่วยแอปพลิเคชัน Droprich โปรโมทร้านค้าไปแนะนำให้คนโหลดแอปเขาจ้าไปโปรโมทให้คนโหลดแอปเขาจ้าผ่านโค้ดร้านค้าของเราในแอป Droprich นั่นแหละค่ะไปไหนมาไหนเราสามารถถอนกำไรได้เลยพี่น้องจ้าไปไสมาไสถอนกำไรได้เลยจ้าไปไสมาไสแชร์แล้วก็เนาะไปไสมาไสแนะนำได้เลยจ้า เปรียบเสมือนเรามีร้านค้าออนไลน์ในมือถือพี่น้องจ๋าที่ไม่ต้องลงทุน เราแค่โหลดติดมือถือเนาะค่ะเนาะเราเป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์แล้ว เราสามารถทำกำไรแอปช้อปปิ้งเข้าเจ้าได้เลยจ้า แต่ว่าวิธีการเริ่มต้นเนาะค่ะเนาะไปเรียนเอาเด้อจ้าที่นี่เขาสอนเราฟรี ที่นี่สอนเราฟรีค่ะ อยากได้ค่าคอมเนาะค่ะเนาะมือละจักบาทจ้าพี่น้องจ้าไปเรียนเอาจ้า ไปเรียนเอาเด้อเขาสอนฟรีบอกง่ายๆจ้าเขาสอนเราเนาะค่ะเนาะสร้างยอดดาวน์โหลดจ้าสอนเราทำการตลาด สอนเราหาเงินพี่น้องจ้า กับแอปพลิเคชันเขา เราใช้แค่เวลาว่างกับมือถือคุณเริ่มเมื่อไหร่คุณเริ่มได้เลยจ้าเริ่มวันนี้ได้วันนี้จ้าเริ่มมือไหนได้มือนั้นจ้าเข้าใจแล้วเข้าใจเลยจ้านั่นแหละค่ะ เข้าใจแล้วเข้าใจเลยพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะพี่นะสวัสดีด้วยจ้ามาแล้วทักทายกันนะคะเพื่อนนะทักทายกันจ้าพี่หนึ่งยินดีต้อนรับเป็นเจ้าภาพทุกคนฝากแชร์ให้หน่อยด้วยค่ะฝากแชร์คนละสองสามแชร์นะพี่นะฝากแชร์ให้หน่อยด้วยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีจ้า พี่หนึ่งบอกสู่ฟังแล้วกันเนาะอีกหนึ่งช่องทางเพื่อนๆจ้าอีกหนึ่งช่องทางนะคะทำกำไรกับแบบช้อปปิ้ง